สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่เกม 7บาปอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลหลุดนะครับเกี่ยวกับ collabo แล้วก็ตู้แบนเนอร์ต่อไปนะครับในช่วงนี้ที่น่าจะใกล้มาถึงนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมต้องบอกก่อนนะ ว่าข้อมูลที่ผมจะให้เพื่อนๆดูวันนี้เนี่ย1มันไม่ใช่ข้อมูล Official แล้วก็ 2 มันไม่ใช่ข้อมูลจากคนปล่อย leak ปกตินะครับ เป็นคนอื่นเอามาปล่อยอีกทีหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะเข้ามาหรือไม่เข้ามาก็แบบ 50-50 เลยนะครับ แต่จากที่ดูรูปต่างๆ ที่ผมพยายามมองเนี่ย ผมคิดว่าโอกาสเป็นไปได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปตู้แบนเนอร์หลุดทั้ง 3 ตู้ที่ถูกปล่อยมาล่าสุดเลยดีกว่าครับ ก็สำหรับรูปแรกนะครับ นี่เลยเพื่อนๆ Player Shin นะครับ ตัวใหม่มาแบบตู้ Step Up Banner นะ แต่อันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าวันที่เนี่ยอาจจะเป็นวันที่ทีมงานเขาใส่มาไว้ก่อนเท่านั้นนะ เพราะถ้าเราดูจากไทม์ไลน์นะครับ ตู้ Step Up Banner เนี่ยมันยังไม่มาช่วงนี้แน่นอนเพื่อนๆ ปกติแล้วนะครับ เวลาที่ Step Up Banner มันจะเข้ามา มันจะชอบเข้ามาก่อนตู้ collabo นะ เพื่อที่มันจะได้ไม่เป็นภาระให้กับผู้เล่นมากเกินไปนะครับ พอตู้ Step Up Banner เราสามารถใช้เพชรเพื่อจบการันตีเพียงแค่ 242 เม็ดเท่านั้นนะครับ ซึ่งต่างจากตู้ปกติและตู้ Seasonal นะครับ ที่มันจะใช้ถึง 600 เพชรนะ อ่ะ ก็ลองมาดูไทม์ไลน์นะครับของปีที่แล้วนะ 2022 นะครับ เอ้ยไม่ใช่ 2023 ดิอ่ะนี่เลยครับดันนรกเนี่ยมันมาตอน 29 ธันวานะครับ อันนี้ทางฝั่งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะ ต่อมา 12 มกราครับ อีก 2 สัปดาห์นะ ก็จะเป็นโมโนเลือดและเหล็กนะครับ ซึ่งโมโนตัวนี้เนี่ย มันไม่ใช่ตู้ Step Up เพื่อนๆ มันจะเป็นตู้การันตี 600 เพชรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีก 2 สัปดาห์วันที่ 26 จะเป็นเฟรย่านะครับ อันนี้ก็ตู้ธรรมดาเหมือนกันครับ การันตีอยู่ที่ 600 นะ แล้วก็วันที่ 8 ครับวาเลนไทน์ปีกจิ๋วคิงนะครับ ก็จะถูก Update เข้ามานะเพื่อนๆ แล้วถัดมาอีก 2 สัปดาห์นะครับ ก็ถึงวันครบรอบของ Serve Global นะ 3 year global anniversary นะครับ ก็จะเป็นตู้ festival ตู้ต่อไปที่จะมานะ เพราะฉะนั้นถ้า Player Shin มาเนี่ย ปกติแล้วนะครับ มันจะชอบมาหลังตู้ Fest แต่ว่าก่อน collabo นะครับ มันก็น่าจะมาหลังมาเอลนะ อ่ะโอเค ก็สำหรับรุ่นแรกจบไปนะ Player Shin อันนี้ก็ต้องบอกว่าขอดีใจกับแก๊งเจ็ดหายนะหน่อยนะ มันได้ตัวละครใหม่เพิ่มเติมแล้วนะครับ แต่ประเด็นคือมันยังเป็นร่างเก่าอยู่เพื่อนๆ ไม่ใช่ร่างใหม่นะครับ แล้วก็ต่อมาภาพที่ 2 ครับ ราชาภูตฮาเล่ควินเพื่อนๆ ที่สำคัญอันนี้เนี่ยมันเป็นตู้ NewYear 2024 ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าแบนเนอร์นี้มันมีจริง ข้อมูลนี้มันเป็นข้อมูลจริงนะครับ เวลาที่ตู้นี้ต้องมานะครับสำหรับเซิร์ฟเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นสัปดาห์หน้าครับ ส่วนของเราเนี่ยก็จะอีกสัปดาห์ถัดไปนะ ดังนั้นเราก็รอดูง่ายๆเลยครับว่าข้อมูลหลุดอันนี้ ความน่าเชื่อถือเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนนะครับ รอดูวันพุธที่จะถึงนี้เพื่อนๆ เพราะถ้ามันเป็น King ตัวนี้นะครับ ข้อมูลที่เหลือเนี่ยโอกาสถูกเนี่ยก็คือ 90% ขึ้นไปแน่นอนนะ ก็ถือว่าเป็น timing ที่ดีนะครับสำหรับการปล่อยตัวละคร King ตัวใหม่นะ เพราะ King ตัวล่าสุดที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยก็คือวาเลนไทน์ปีที่แล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่สำคัญมันเป็นร่าง phase แรกด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาภาพสุดท้ายครับ ภาพที่ 3 น่าจะเป็นอันที่หลาย ๆ คนรอคอยนะครับ นั่นก็คือข้อมูลของตัวละคร collabo เพื่อนๆ ก็นี่เลยครับ จะเป็น 7 บาป X กับ TOG หรือว่า Tower of God New World นะครับ ก็สำหรับรูปนี้นะครับ เอาจริงตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ย ผมพยายามส่องก่อนเลย เฮ้ย มันจริงเหรอ มันจริงหรือเปล่า แต่คือพอลองดู art อะเพื่อนๆ ผมว่าโอกาสเป็นไปได้สูงมากเลยนะ รวมไปถึงโมเดลที่เขาปั้นด้วยนะครับ และที่สำคัญใครที่ไม่ได้เล่นเกม Tower of God New World เนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่าเดือนที่แล้วมันมีข้อมูล leak ของเกม Tower of God New World ปล่อยออกมาด้วยเพื่อนๆ ซึ่งเกม Tower of God New World นะครับมันจะมี collaboration กับเกม 7 บาปเป็น collabo ต่อไปเพื่อนๆ แต่ช่วงเวลาที่จะมาเนี่ยเขาก็ยังไม่บอกนะครับว่าเมื่อไหร่นะ นี่ครับผมก็ให้ดูข้อมูล leak ฝั่ง Tower of God New World นะครับ มันใกล้จะ collabo กับ 7 บาปในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ โดยตัวละครที่จะมาก็จะมีเป็น Meliodas Elizabeth แล้วก็เอสคานอร์นะครับ ที่ทางเกม Tower of God New World จะได้ตัวละครจาก 7 บาปไปนะครับ ซึ่งข้อมูลอันนี้มัน confirm ว่าเป็นข้อมูลจริงนะครับ จาก leaker ของทางฝั่งเกม Tower of God ด้วยนะ และพอมาเห็นทางฝั่ง 7 บาปนะครับ ข้อมูล collabo หลุดเนี่ย ผมบอกเลยว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับ ที่ทั้ง 2 เกมมันจะแลก collabo กันเองนะครับ เพราะการที่เรา collabo กับเกมหรือว่ามังงะอนิเมะที่อยู่ในเครือเดียวกันเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ประหยัดต้นทุนนะครับเพราะถ้าดูเกมรุ่นเก่านะครับรุ่นเดอะอย่าง Fate Grand Order เนี่ยจะเห็นได้ว่าเกมนั้นเนี่ยมันแทบไม่เคย collabo กับนอกค่ายเลยนะ collabo เฉพาะในค่ายล้วนๆนะครับและถ้าดูจากรูปนี้นะครับตัวละครที่เราจะได้จาก TOG มาเกม7บาปเนี่ยก็จะมี1ฮายูรีนะครับ2พัมแล้วก็3จาฮาร์นะครับก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับกับข้อมูลหลุดเหล่านี้นะครับยังไงลองเขียนคอมเมนต์มาหน่อยว่าชอบหรือเปล่า TOG นะครับหรือว่าไม่ชอบอยากให้เป็น collabo อื่นมากกว่านะและอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเนี่ยเพราะถ้าอ้างอิงจากปีที่แล้วนะครับ collabo แรกที่มาในปี 2023 นะครับก็จะเป็น Rudeus ใช่ป่ะซึ่ง Netmarble เขาชอบเปิดด้วย collabo ใหม่นะครับและ Tower of God New World ก็ถือว่าเป็น collabo ใหม่ใน 7 บาปนะครับเพราะยังไม่เคย co กันมาก่อนนะก็บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยตื่นเต้นมากเพื่อนๆที่สำคัญลองดูครับการ์ดของพัมนะครับพระเอกของเราเนี่ยมันเป็นการ์ดประเภท debuff แล้วก็ buff อยู่ในตัวเดียวกันด้วยนะบอกเลยว่า pattern แบบนี้เนี่ยค่อนข้างหายากด้วยนะครับและถ้าถามถึงความเก่งนะครับถ้าอ้างอิงจากเกม Tower of God อีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นอยู่นะครับมันก็มีตัวละครเหล่านี้อยู่แล้วเพื่อนๆซึ่งพัมกับจาฮาร์ดตัวผู้ 2 ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครระดับ SSR Plus ครับร่างนี้เลยนะทั้ง 2 ตัวแบบนี้เป๊ะๆเลยเพื่อนๆเป็นตัวละครระดับ SSR Plus นะครับแต่ฮายูรีครับ ตัวละครหญิงหนึ่งเดียวในรูปนี้นะครับ เธอเป็นตัวละครระดับ SSR เท่านั้นนะ แต่เอาจริงๆสำหรับเกรดของทางฝั่งเกมนู้นเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงมันก็ไม่ส่งผลกับเกม 7 บาทอยู่แล้วนะครับ เพราะเกม 7 บาทตัวละคร collabo ที่มาทุกตัวเนี่ยเกรดมันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองมาดู timing ของ collabo หน่อยละกัน ว่า collabo ต่อไปที่จะมาเนี่ยมันน่าจะมาประมาณไหนนะครับ ก็หลังจาก Fest มาเอลนะครับในช่วง 23 กุมภาถัดมาจะเป็น part 2นะครับของฉลอง 3 ปี ก็จะเป็น ludociel สีเขียวครับในวันที่ 9 มีนานะ และวันที่ 23 มีนาครับถัดมาอีก 2 สัปดาห์จะเป็นน้องเมเกอร์ด้าสีแดงนะครับ ซึ่งเมเกอร์ด้าสีแดงตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละคร Step Up นะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าทีมงานเขาจะเอา pattern ปีที่แล้วมาใช้เนี่ยมันก็น่าจะอยู่ในช่วงนี้นะ และถัดมาอีก 1 สัปดาห์ครับก็จะเป็น roxy คลั่งถัดมาอีก 2 สัปดาห์นะครับจะเป็น God Elizabeth สีแดงเพื่อนๆและถัดมาอีก 2 สัปดาห์ครับจะเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนรอคอยนะครับก็คือกิจกรรม collabo ครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยมาในวันที่ 27 เมษายน 2023 นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเปิด collabo นะครับแล้วชอบเกม Tower God New World ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ยืนยัน 100% นะย้ำอีกทีนึงนะครับผมก็แนะนำว่าเพื่อนๆควรจะเริ่มเก็บเพชรได้แล้วนะถ้าเราอยากดูว่าลีกอันนี้น่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหนรอดูวันพุธที่จะถึงนี้เพื่อนๆว่ามันจะเป็น King ตัวนี้หรือเปล่านะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรอคอยสำหรับ collabo นะก็คือตัวแจกเพื่อนๆสำหรับตัว collabo นะครับช่วงหลังเนี่ยผมบอกเลยว่าทีมงานเนี่ยเขาคิดมาดีมากนะเพราะตัวแจกนะครับมันจะเป็นตัว key สำคัญในคอนเทนต์ PVE ในอนาคตที่ยังไม่เข้าเกมนะครับและตัวแจกบางตัวนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เก่งที่สุดใช้เยอะสุดใน collabo นั้นที่มาก็เยอะนะครับอ่ะก็ถ้าลองมาไล่เรียงดูนะครับเริ่มจากรีซิโร่แล้วกันเพื่อนๆสำหรับรีซิโร่นะครับตัวละครที่แจกเนี่ยก็คือแรมครับซึ่งบอกเลยว่าแรมเนี่ยใช้เยอะมากๆนะเป็นตัวละคร support ตำแหน่งที่ 4 ที่ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เหมือนแต่ก่อนแล้วก็ตามนะครับแต่ช่วงระยะเวลาที่เราใช้แรมกันเนี่ยคือบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเพื่อนๆกับตัวแจกตัวนี้นะครับต่อมา collabo Stranger Things นะครับก็คือลุงจิมฮอปเปอร์เพื่อนๆสำหรับลุงจิมเนี่ยผมแทบจะพูดได้เลยนะว่าเป็นตัวละครหนึ่งเดียวนะครับที่ยังสามารถหยิบมาเล่นได้อยู่ณปัจจุบันนะส่วนตัวอื่นของ Stranger Things เนี่ยบอกเลยว่าแทบเอามาใช้ไม่ได้แล้วนะครับณตอนนี้นะต้องรอ rerun เพื่อที่จะปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ใหม่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ collabo ไททันอันนี้ผมไม่นับแล้วกัน <laughs> สำหรับไททันเนี่ยมันเป็น rerun นะครับแล้วก็ตัวแจกเนี่ยเขาแจกตัวเก่าไงก็จะเป็นรีวายนะครับเอาจริงรีวายตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยดีนะถ้าแจกเป็นมิคาสะเนี่ยจะดีกว่านี้นะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นของลูเดียสนะครับสำหรับลูเดียสเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง collabo นะครับที่แจกตัวค่อนข้างดีนะเพียงแต่ว่าเราจะต้องไปเปิดให้ได้ลูเดียสก่อนเพื่อนๆเพราะว่าเอลิสนะครับตัวละครแจกตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่มาซับลูเดียสโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ต่อมา collabo โอเวอร์ลอดครับสำหรับโอเวอร์ลอดนะครับบอกเลยใครที่พลาดโฮคิวทัสไปเนี่ยน่าเสียดายมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีความสามารถโคตรดีนะครับใน PVE แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราได้หยิบมาใช้กันด้วยนะครับในคอนเทนต์ราชาเทพอสูรที่เพิ่ง Update ไปนะต่อมาครับ collabo พูกาโลเพื่อนๆสำหรับพูกาโลเนี่ย อันนี้ก็มติเป็นเอกฉันท์แน่นอนนะครับ ตัวละครที่หลายคนอยากจะได้มาครอบครอง อยากจะให้ rerun กลับมามากๆนะครับ นั่นก็คือน้องคิซึนะนะครับ เพราะตัวละครตัวนี้นะครับเป็น sup ที่แข็งแกร่งมากๆ ด้วยเอกลักษณ์ที่สามารถเพิ่ม rank ของ skill ตนเองได้นะครับ และที่เด็ดคือเอามา combo กับ skill buff ของเธอนะครับ ที่ขั้น 3 เนี่ยสามารถถอน effect debuff ของพวกพ้องทั้งหมด พร้อมกับเพิ่ม stat พื้นฐานแล้วก็มอบคุ้มกัน effect debuff ได้นานถึง 3 turn เลยครับ และถ้าเราลองเอาข้อมูลเหล่านี้มาอ้างอิงนะครับ บอกเลยว่า collabo ต่อไปเนี่ยตัวละครที่แจกนะครับ มันจะต้องเป็นตัวละครที่เก่ง และได้ใช้จริงอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันมานะครับ เพื่อนๆห้ามลืมปลดเด็ดขาดนะ ทั้งเข้าร่วมกิจกรรม และปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆแล้ว เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับยังไงเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰。